เป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่เราจะได้ใส่เหล็กดัดฟันมาเลือกสีรีเทนเนอร์ นี่เป็นแบบนี้ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง BebellSuwanan เย้วันนี้เราจะมาทำอะไร วันนี้นะคะ เราก็เป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่เราจะได้ใส่เหล็กดัดฟันนี่ เราก็จะมาถอดเหล็กจัดฟันนะคะ แล้วก็มาทำรีอยู่ที่ชลบุรีนะคะ แล้วก็จะทิ้งคลินิกไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเตรียมตัวนะคะ เพราะว่าเรามีนัด5 โมงเย็นนะคะทุกคน แล้วตอนนี้เราก็จะไปหากินอะไรก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปหาหมอนะคะอันดับแรกนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าเราจัดฟันประมาณ 1 ปี 5 เดือนนะคะ ปีกว่าๆเราจัดฟันนะคะ ปัญหาเรานะคะก็คือจะมีแค่ตรงข้างล่างนะคะ นี่ ตรงนี้มันห่างนะคะ แค่นั้นเลยไม่มีอะไรอีกเลยนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลินิกเลยนะคะ ไปกันเลย
A few moments later.
ค่ะแล้วก็เตรียมกระเป๋าตังค์แล้วก็บัตรประชาชน เราได้กระเป๋าตังค์แล้วนะคะ แล้วก็จะมาเอา iPad เราชาร์จแบตของเรา เราต้องเอาไปใส่กระเป๋าอีกรอบนึงก่อนเราจะลงไปข้างล่างแล้วนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยทุกคน จะมาเปลี่ยนรองเท้าใส่เข้าไป
A few moments later.
เราก็จะมาเลือกสีรีเทนเนอร์เลือกเป็นสีใสนะคะ แล้วก็เลือกนะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะก็ถอดเสร็จแล้วให้ชิ้น เดี๋ยวเราก็จะไปเรียนวันที่ 8 นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายทีนึงวันที่ 8เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ปิ้งวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 8 นะคะ เป็นวันที่ครบกำหนดของการทำรีโหลดเสร็จแล้วนะคะ เย้แล้วก็จะไปเอารีนะคะ ตอนบ่ายโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง 46 นะคะ ก็เราวนไปนะคะ แล้วก็จะไปคลินิกนะคะ ประมาณบ่ายโมงนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ที่คลินิกเลยนะคะ
A few moments later.
ที่คลินิกเย้พี่น้ำพามานะคะแต่เราเป็นคนขับ เราเปลี่ยนรองเท้าเหมือนเดิม ไปไปกันไปกันเลย
A few moments later.
แล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ไปรับรีเทนเนอร์มาแล้วนะคะ ก็นี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ ข้างในก็เป็นกล่องที่หมอแถมให้นะคะ นี่แล้วก็จะมาแกะดูนะคะว่ารีเทนเนอร์นะคะ เป็นตรงตามที่เราเลือกหรือไม่นะคะ นี่เป็นลายตรงกับที่เราเลือกเลยนะคะ ทุกคนนี่ ชอบ เราเลือกเป็นลายนี้ น้องน่ารักมากทุกคน นี่ เขาก็สอนวิธีการใส่นะคะ แล้วก็วิธีการเก็บรักษานะคะ ตอนกินข้าวนะคะ ก็พยายามอย่าเอาห่อทิชชู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเผลอทิ้งหรือว่าเราอาจจะลืมได้นะคะแล้วก็ไปซื้อเม็ดฟูมาที่เรียบร้อยนะคะ แล้วสั่งมาก่อนได้รับรีเทนเนอร์นะคะ เราสั่งมาเป็นกลิ่นแอปเปิลนะคะ ก็จะลองใช้ดูนะคะ ข้างในนะคะเขาก็จะมีประมาณ 30 เม็ดนะคะ ก็จะเดือนหนึ่งพอดีนะคะ แต่ว่า น่าจะได้ครึ่งเดือน 30 เม็ดใช่ไหม เพราะว่าเราน่าจะ แช่ประมาณ 2 ครั้งต่อ 1 วันนะคะ เช้ากับเย็นนะคะ นี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาแช่เม็ดฟูให้ดูนะคะ อันนี้น่าจะแช่ประมาณ 3 นาทีประมาณนี้นะคะ นี่เราจะเอาออกมาเม็ดนึงก่อนนะคะ แล้วก็แช่ให้ทุกคนดู เราลืมบอกนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเม็ดฟูนะคะ แล้วก็สามารถใช้เป็นน้ำยาล้างจานได้ล้างแทนเม็ดฟูก็ได้นะคะ ถ้าแบบอันนี้เราไม่มีจริงๆ หรือว่าเราแบบหาเม็ดฟูมาไม่ทันนะคะ ก็สามารถใช้น้ำยาล้างจานก่อนได้นะคะ แต่ว่าหมอไม่แนะนำนะคะ ให้ใช้ยาสีฟันกับแปรงสีฟันค่ะ ตรงฐานหุ้มตรงฐานนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดการกัดหรือว่าอะไรแบบ ทำให้รีเทนเนอร์ขีดข่วนนะคะ แล้วก็ พังได้ง่ายนะคะ ก็พยายามใช้เม็ดฟูนะคะ แล้วก็พยายามอย่าใช้ ยาสีฟันนะคะทำความสะอาดนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดให้ทุกคนดูเลย
A few moments later.